สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมศักรินทร์กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ อีซูซุนครหลวงสาขาเอกชัยนะครับ รถข้างหน้าท่านผู้ชมนี้นะครับ เป็นรถสายทำงานสายขนส่งนะครับ กับเจ้า ISUZU ELF นะครับผม ISUZU NLR หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้านะครับ ตัวนี้นะครับได้ตกแต่งต่อเติมตัวถังในส่วนของตู้ทึบ cargo box เปิดด้านหลังนะครับผมสองบาน สำหรับคันนี้นะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ขนาด สามพัน ซีซี นะครับ ซีซี ความจุกระบอกสูบจริงของเขาจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี นะครับ แล้วก็พวกระบบไฟหน้านะครับ เป็นแบบ Full แอล อี ดี เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับผม แล้วก็มีไฟ Daytime ให้นะครับ แต่ว่าในส่วนของไฟเลี้ยวยังเป็นไส้หลอดปกติอยู่นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับจะมีจากเดิมโรงงานนะครับ จะมีให้บริเวณด้านหน้านะครับหนึ่งจุด แล้วก็ด้านข้างบริเวณประตูนะครับ อีกหนึ่งจุด แล้วก็คันนี้มีไฟตัดหมอกให้มาเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับไม่ต้องตกแต่งเสริมอะไรมากมาย สามารถใช้ลุยงานได้เลย เพียงแค่ท่านต่อตัวถังไม่ว่าจะเป็นการต่อกระบะพื้นเรียบนะครับ หรือว่าจะเป็นต่อตู้ทึบ cargo box หรือว่าอยากทำในส่วนตรงไหน ก็สามารถปรึกษาได้นะครับ จะมีหลายรูปแบบเลยอ่าเรามาดูในส่วนของฟังก์ชันด้านหลังกันครับ ตัวนี้นะครับได้ติดตั้งระบบลิฟท์ท้ายนะครับ ขนาด หกร้อย กิโลเมตรนะครับอ่าขอโทษทีครับ ขนาด หกร้อย กิโลกรัมนะครับ ตัวนี้เป็นลิฟท์ท้ายจากบริษัท Safeway นะครับ ตัวนี้การใช้งานก็ไม่ยุ่งยากนะครับ เพียงท่านแค่เอาตะขอออก ปึ๊บ นี้แล้วก็มันจะมีกุญแจนะครับ สำหรับเปิดระบบไฟในส่วนของลิฟต์นะครับ ก็ลูกค้านะครับได้ออกรถ เอ็น แอล อาร์ ไปก็อยากใช้ออกไปปุ๊บใช้งานได้เลย ก็ ติดตั้งตู้จากทางผมไปเลยนะครับ ตัวระบบเปิดไฟฟ้าของตัวลิฟต์จะอยู่ตรงนี้นะครับ เพียงท่านเสียบกุญแจแล้วก็หมุนเปิดนะครับ ไฟก็จะติด ท่านไหนกำลังหารถใช้งานอยู่นะครับ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ก็กดลงได้เลยอย่างนี้ เป็นระบบลิฟต์ท้ายนะครับสำหรับ ท่าน ขนส่งไหนที่ใช้ของบรรทุกหนักเนาะแล้วต้องเอาขึ้นในตู้ ก็สามารถใช้ลิฟต์ในตัวช่วยได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการขนส่งรถมอเตอร์ไซค์จักรยานยนต์นะครับ หรือว่าจะเป็นพวกบิ๊กไบค์ส่วนใหญ่เขาก็จะทำลิฟต์กันนะครับ อันนี้คือเอาลงสุดเรียบร้อยแล้ว เรามาดูตู้ด้านในกันครับ ตัวนี้จะเป็นตู้แห้งนะครับ ไม่ใช่ในส่วนของตู้เย็น อ่านี่ครับ ความกว้างก็กว้างกว้างพอสมควรเลยตัวนี้ ตู้ทึบนะครับอลูมิเนียมนะครับ cargo box ตัวนี้วัสดุพื้นนะครับเป็นเหล็ก เหล็กอย่างหนานะครับอันนี้ เดี๋ยวผมลองเอาลิฟต์ขึ้น รองรับน้ำหนักได้สูงสุดถึงหกร้อยกิโลเมตรเอ้ยหกร้อยกิโลกรัมนะครับผม อ่านี่คือการยกลิฟต์ขึ้นนะครับ อ่าพอถึงสุดแล้วก็สามารถยกของขึ้นหลังตู้ได้เลยนะครับอ่าตัวนี้ตู้ก็ กว้าง สำหรับขนส่งนะครับที่ไม่ต้องการให้โดนแดดโดนฝนก็แนะนำเป็นตู้ทึบคาโก้นะครับ เอาลงก็กดดาวได้เลย เป็นรีโมทให้นะครับตัวนี้ เป็นระบบไฮดรอลิก จะมีกดปรับขึ้นลงได้บริเวณสองตำแหน่งนะครับจะเป็นที่รีโมทหรือว่าจะเป็นที่ตัวแถวตัวเปิดระบบไฟนะครับ จะมีสองที่ให้กดนะครับ เราใช้งานเสร็จเราก็กดเก็บได้เลยปุ๊บ อ่า อ่าก่อนจะเก็บต้องปิดฝาท้ายก่อนนะครับผม อ่าคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการต่อตัวถังเดี๋ยวเราไปดูความสะดวกสบายภายในห้องโดยสารหัวเก๋งกันดีกว่าครับว่ารถบรรทุกสี่ประตูอ่าสี่ล้อใหญ่ของ Isuzu มีอะไรลูกเล่นอะไรบ้างไปดูกันครับ โอเคมาถึงที่ภายในห้องโดยสารเจ้า ISUZU ELF NLR หนึ่งสามศูนย์นะครับสตาร์ทเครื่อง ภายในนะครับในส่วนความสะดวกสบายนะครับมีแอร์ปรับอุณหภูมิมาให้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้มีวิทยุรองรับอ่าบลูทูธนะครับผมสามารถเปิดเพลงผ่านโทรศัพท์ได้เหมือนกันนะครับอ่าตัวนี้ฟังก์ชันนะครับระบบระบบหยุดรถระบบเบรกนะครับเป็นเบรกลมนะครับอ่าตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาห้า speed นะครับผมแบบ overdrive แล้วก็มีเกียร์ถอยหลังหนึ่งเกียร์นะครับ อ่า ก็ฟังก์ชันการใช้งานทั่วไปนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากระบบระบบความปลอดภัยก็มีให้ครบนะครับผมไม่ว่าจะเป็น แอร์แบ็กนะครับ มุมมองนะครับในส่วนของรถใหญ่นะครับจะกว้างกว่ารถกระบะนะครับ มุมมองจะกว้างกว่ารถกระบะแล้วก็การขับนะครับผมบางคนคิดว่ารถบรรทุกตัวสี่ล้อ ขับยากนะครับจริงๆนะครับระบบการขับขี่หลักการคล้ายๆกับตัวกระบะเกียร์กระปุกเลยนะครับเพียงแค่มุมมองจะแตกต่างนะครับผมสำหรับผมนะรถบรรทุกสี่ล้อใหญ่เนี่ยรู้สึกเหมือนขับง่ายกว่ากระบะนะครับเพราะว่าช่วงหน้าของเขามันสั้นและทีนี้เวลาเรากะอะไรมันจะง่ายกว่าเนาะอ่าแล้วก็คันนี้นะครับเบรกมือก็เป็นเบรกมือธรรมดานะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็ทั่วไปนะครับมีช่องเก็บของอะไรจิปาถะ อ่า ประมาณนี้ ก็ถ้าสำสำหรับท่านไหนนะครับผมที่กำลังหารถใช้งานนะครับ หารถหารถสร้างอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นรถสี่ล้อ รถบรรทุกหกล้อนะครับ หรือจะเป็นรถสิบล้อ หรือว่าจะเป็นรถกระบะนะครับ รถเล็ก รถยนต์อเนกประสงค์พวกรถเจ็ดที่นั่ง มิว เอ็กซ์ ก็สามารถทักและโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้นะครับสำหรับเบอร์โทรผม ศูนย์ เก้า สาม ห้า สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ นะครับอ่าโทรมาได้ตลอดเลย ส่วนในส่วนของ ไลน์ นะครับ at sign I S U Z U M O S นะครับ at sign อีซูซุ บอส ส่วนส่วนช่องทางการติดตามอื่นๆนะครับ จะมีเป็นช่องทาง TikTok แล้วก็ Facebook Page นะครับ สามารถจิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ YouTube ผมได้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยแล้วกัน ก็สำหรับท่านไหนนะครับ อยากปรึกษาก็โทรมาปรึกษาได้เลยนะครับผมยินดีช่วยให้ทุกคันดันให้ทุกเคสนะครับ อยากให้ได้รถไปใช้ทุกๆคนนะครับผมสำหรับวันนี้ศักรินขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม